สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอจัดกล้องก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันในวันอาทิตย์นะครับ เรามาเจอกันวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ วันนี้เป็นตลาด OTC นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดสัญญาณก่อนนะ ยังไม่ได้เปิดเลยนะ Predator วันนี้มีธุระนะครับทั้งวันนะครับยังไม่ได้เข้าเลยนะเดี๋ยวจะมาเข้าพร้อมเพื่อนๆนะครับในไลฟ์นี่นะครับ ผมขอเช็คเสียงอะไรก่อนนะแป๊บนึงนะครับ โอเค ในตลาด OTC นะครับเราก็ยังหา จับปลากันได้นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาลองกันดูนะว่าพอใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอเค เสียงชัดเจนครับ โอเค10ท่านแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตอนนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตลาด OTC นะสัญญาณ ของเราเนี่ยมีอยู่4คู่เงินนะครับจะมี USD CHF นะครับแล้วก็ EUR USD EUR GBP แล้วก็ GBP USD นะครับ4คู่เงินนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูเล่นๆก่อนละกันตอนนี้สัญญาณยังไม่มีนะครับ เฮ้ยมีสัญญาณคู่หนึ่งอยู่นะไม้3นะเราคงไม่เข้ากันหรอกครับ เดี๋ยวยังไงเราลองดูกันก่อนนะว่า จะจบยังไงนะครับ G E E G ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะ ก็ดูแล้วน่าจะวินนะครับแต่วินไม้3นะก็จะลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับ จะลุ้นเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวอันนี้เป็น time frame 5 นาทีนะครับผมเปลี่ยนเป็น1นาทีก่อน โอเค คุณ PPPP นะครับโหหลาย P มากเลยนะ ครับเดี๋ยวมีนำครับมีนำครับเดี๋ยวผมจะ เข้าตามซิกครับโดยใช้เทคนิคนะครับใช้เทคนิคนะ ในการประกอบการตัดสินใจในการเข้านะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตั้งเป้าสัก3ไม้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้ EG นะครับก็วินไปเรียบร้อยนะครับไม้3นะไม้1ไม้2ไม้3นะวินแล้วโอเคครับ มาเดี๋ยวเราลองดูนะครับ คู่ GU ครับคู่ GU เราดูว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขของเราหรือเปล่านะครับ GBP USD นะครับทะลุเส้นนะถ้าทะลุเส้นก็พอเข้าได้นะครับพอเข้าได้นะ อันนี้เส้น EMA 25 นะครับเดี๋ยวถ้าจบทะลุเส้นผมจะลองเข้าดูนะครับ1นาทีก็จะจบที่ 5:15 น.นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 5 โมงเอ้ยเอามาใหม่ไม่ใช่ผมตั้งผิดนะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ GU อ๋อต้องเป็นดิจิตอลนะต้องเลือกเป็นดิจิตอลนะครับ GU ผมเมื่อกี้ผม binary นะมันตั้งที่15นาทีนะครับ ผมว่าผมไม่ทันแน่ๆเลยโอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอ ไม้2เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันในเมื่อผมยังไม่ได้เข้านะผมจะดูก่อนว่าจังหวะนี้มันน่าเข้าหรือเปล่านะเพราะว่ามันเมื่อสักครู่นี้มันไม่ได้ชน มันชนเส้นแต่มันไม่ทะลุขึ้นไปนะครับมันอาจจะมีการกลับตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจผมจะรอดูว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาจบที่แนวตรงนี้ผมจะเข้านะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปก็ขึ้นเลยนะผมปล่อยไปนะครับ27 วินาทีนะ ผมว่าบางทีอาจจะขึ้นไป เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ดูที่ไม้2นะ ถ้าไม้2อยู่ราคาลงมาหน่อยนี่ผมจะเข้านะครับ ดูลักษณะแล้วขึ้นนะ อาจจะขึ้น โอเคครับถ้าปล่อยขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไรครับปล่อยไปครับ สัญญาณผ่านไปนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามา47คนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับถ้าเข้ามาแล้วก็ช่วยเคาะหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ นี่ไลฟ์นะครับก็จะมีพาเทสด้วยนะครับEU เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ EU กับ GU มานะครับผมลองดู GU ดีกว่านะเพราะว่า ดูเหมือนจะมี volume ขึ้น เดี๋ยวผมเปิดอีกหน้าดีกว่า เปิดอีกหน้า EU เนี่ยนะ ลองเตรียมไว้ทั้ง2คู่นะครับ ผมจะลองดูอีกทีนะว่าไหนน่าเข้า อันนี้ EU อันนี้ GU ผมเข้า GU ดีกว่านะ เข้า GU ดีกว่านะครับ เพราะว่าวอลลุ่มเริ่มมานะครับ ตั้งเวลาที่ 5:07 น.นะครับสำหรับคู่ GU นะครับ GBP USD นะ 5:07 น.ถูกไหมโอเค3 5 4 3 2 1 กดขึ้นนะครับ ไปครับ ใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ดูก่อนก็ได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยว ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ สวัสดีครับคุณ Little Luck นะครับ วันนี้ตลาดเปิดแล้วครับ วันนี้เป็นตลาด OTC นะครับ OTC คือตลาดที่โบรกเขา เปิดให้เล่นนะครับ
Little Duck
อ๋อ Little Duck นะฮะอ๋อโอเคโอเคผมน่าจะอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ Little Duck นะครับ
ใช่กูก็งงเลย
นี่อ่านว่าอะไรนะ
Little Duck จริงๆหมูอ่าน Little Duck
ครับ ก็คือตลาดที่เป็นตลาด OTC ครับที่โบรกเขาเปิดให้เราเล่นนะครับ มันไม่ใช่ตลาดจริงครับ แต่มันน่าจะเป็นแบบตลาดของวันอื่นที่เขาเอามาเปิดให้เราเล่นเท่านั้นเองครับ ซึ่ง ข้อจะบอกว่าข้อดีหรือเปล่าก็ไม่ได้ข้อดีหรอก คือมันจะไม่อิงกับตลาดใดๆทั้งสิ้น หมายถึงว่าไม่อิงกับข่าวหรืออะไรทั้งสิ้นครับ เพราะว่ามันไม่มีข่าวในวันเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเราก็เล่นตามเทคนิคได้เลยฮะ เราดูเทคนิคแล้วก็บางทีมันอาจจะไหลแบบ เจอแนวแล้วมันก็ยังทะลุต่อได้ตลาด OTC มันตลาดที่บางทีเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโอเคครับ win ไปหนึ่งไม้นะครับ win ไปหนึ่งไม้นะ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับแคปลงกลุ่มนิดนึงนะครับ ใช้มือถือถ่ายดีกว่า สักครู่นะครับขอถ่ายรูปนิดนึง โอเค มา คุณ user นะครับถามว่าพาเทรดทุกวันไหม อาจจะไม่ทุกวันนะครับอาจจะไม่ทุกวันก็ ตอนนี้จะพยายามให้ถี่แล้วกันครับอาจจะเป็นวันเว้นวันหรืออะไรประมาณนี้แต่ วันเสาร์อาทิตย์เผอิญมีเวลาครับก็เลยเมื่อวานก็เลยไลฟ์ไปนิดหน่อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้ก็จะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับเพิ่มมีเวลาก็เลยจัดให้2วันติดนะครับเดี๋ยวไงกดติดตามกันไว้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันในไลฟ์ครับ มาเจอกันในไลฟ์นะครับกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวก็จะมีการแจ้งเตือนไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารอคู่ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ทราบว่าคืออะไรนะครับแนะนำเบื้องต้นแล้วกันฮะตรงนี้เป็น ตลาดนะครับ binary option นะครับที่ เราจะมาจับปลากับตลาดนี้กันได้นะครับ จริงๆแล้วกราฟพวกนี้ก็เทคนิคการเข้าเนี่ยจะเหมือนกันทุกอันแหละครับหมายถึงว่าถ้าเกิดใครที่เคย ศึกษาพวกหุ้นหรือการลงทุนอย่างอื่นนะครับกราฟ เทคนิคต่างๆในการเข้าจริงๆก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนี้เราที่เราเน้นตัวนี้เนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะตั้งเวลาหยุดได้ตั้งเวลาปิดไม้ได้นะครับก็คือเราจะตั้งไว้ที่1นาที5นาทีหรือ15นาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้มันลากจนล้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถจะจบได้อย่างเงี้ยคือมันดีฮะเราไม่ต้องรอออเดอร์ค้างคืนนะครับมันก็สะดวกดีผมเลยเลือกที่จะเอาตรงนี้เป็นหลักมากกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีสัญญาณนะครับในการช่วยดูในช่วยการช่วยวิเคราะห์ต่างๆนะครับเป็นของทาง Sigzy นะครับตัวนี้จะเป็นสัญญาณ1นาทีนะครับซึ่ง1นาทีตัวนี้เนี่ย ผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ในการจัดทำเลยเนี่ยคือ โบรก 8x นะครับซึ่งตรงนี้ เขาก็เลยต้องสงวนนะครับสำหรับใช้กับโบรก 8x เท่านั้นนะครับ ซึ่งวันธรรมดาก็จะเป็นวันที่เป็นตลาด จริงนะครับเป็นตลาดจริงเลยเราก็เล่นกับโบรก 8x เสาร์อาทิตย์เขาก็ยังเปิด OTC ให้เราได้นะครับOTC ให้เราเราก็สามารถมาเล่นได้อีกซึ่งซิกตัวนี้ก็จะใช้กับโบรก 8x ได้เหมือนกันนะครับUSD CHF มานะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะไม่รู้ทันหรือเปล่า มันยังไม่ทะลุเส้นนะครับยังไม่ทะลุเส้นนะครับอันนี้ผมอาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ บางทีอาจจะกลับตัวหรือขึ้นก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ยังคาดเดาไม่ได้นะ เส้นที่ผมใช้ตรงนี้นะครับเป็นเส้น EMA 25 นะครับ ซึ่ง EMA 25 เนี้ยก็จะเป็นเส้นแบ่งนะครับแบ่งคร่าวๆนะครับว่า แบ่งคร่าวๆว่ามันจะเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ทางด้านล่างเนี่ยแล้ว ลูกศรเนี่ยกดบอกให้กดลงเนี่ยเราก็ มีโอกาสจะวินสูงครับแต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุไปข้างบนแล้วเนี่ยเราก็พยายามเน้นทางด้านขึ้นมากกว่า อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกไปนะครับลูกศรตอนนี้ปัจจุบันนี้เลยเนี่ยลูกศรเนี่ยกำลังจะบอกให้เรากดขึ้นนะครับแต่มันยังอยู่ใต้เส้น EMA 25 อยู่นะ เคยหลายครั้งที่มันไม่ทะลุนะครับแล้วมันก็กลับตัวลงมาต้องทบถึงไม้2ไม้3กว่าจะวินนะครับ แต่อันนี้เผอิญว่ามันก็ดูดีนะครับดูดีแต่ไม่เป็นไรครับผมปล่อยไปครับผมเน้นชัวร์ดีกว่านะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ บางคนอาจจะมีเทคนิคอื่นในการเข้าก็ได้นะครับโดยที่เราจะเอาซิกตัวนี้เป็นตัวแบบตัวหลักในการบอกเราแจ้งเตือนเรานะแล้วเราก็ค่อยมาดูอีกทีมาคัดกรองอีกทีว่าเอ้ยมันน่าเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเองครับหลักการง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะ แต่ขั้นตอนเทคนิคที่เราจะมาวิเคราะห์เนี่ยแหละตัวนี้แหละคือ ตัวประเด็นว่าเราจะเลือกเทคนิคไหนครับ เราก็เลือกตัวที่เราชอบแล้วเราคิดว่าโอกาส win rate เขาสูงเท่านั้นเองนะครับซึ่งตัวสัญญาณตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้ามาใช้นะครับเราจะมีห้องนะฮะห้องเทคนิคอีกห้องหนึ่งที่จะให้อยู่นะครับก็จะมีโค้ชคอยสอน เทคนิคหลายๆคนที่เขาถนัดที่เขาเลือกใช้เราก็ดูเขาเป็นตัวอย่างศึกษาเขาวิเคราะห์ว่าอันไหนดีเราก็หยิบมาใช้เท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้เราก็คือเลือกแนวทางที่เราชอบครับแล้วเราก็เอามาฝึกฝนจนเราชำนาญ เราก็สามารถจะหากินกับตลาดนี้ได้ครับ ซึ่งสัญญาณตัวนี้ ใช้ฟรีนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับมีแค่เงื่อนไขคือสมัครโบรกนะครับตามลิงก์นะครับแล้วก็ฝากเงินตามเงื่อนไขครับเท่านั้นเองถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะรอสัญญาณนะถ้าเกิดว่าสัญญาณมาก็จะลองเข้าต่อนะครับเป้าหมายของผมวันนี้ก็จะประมาณ3ไม้นะครับ แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้ว1ไม้นะครับผ่านไปแล้ว1ไม้ ตัว GU สัญญาณมานะครับผมจะลองดูนะว่าเขาบอกให้กดลงนะเป็นยังไง ลักษณะของกราฟแบบนี้นะครับมันจะไม่ค่อยมี volume นะแล้วก็เป็นขีดๆเยอะอย่างเงี้ยปิด doji นะครับอันนี้ก็เกือบจะ doji นะลักษณะแบบนี้คือเวลามันปิด doji เนี่ยมันจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าแท่งต่อไปเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงครับเพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสเสี่ยงมากที่เราเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นทิศทางตามที่เราคาดหวังนะครับซึ่งอย่างนี้หมายถึงว่าเป็น 50-50 นะครับถ้าเราเข้าไปก็เหมือนกับ 50-50 อ่ะ มันก็เหมือนกับเป็นการเหมือนการพนันเลยอ่ะเราไม่อยากให้มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าแบบมีหลักการนะวิเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นสถิติที่มีโอกาสวินสูงกว่า นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูคู่ EG ดีกว่านะ เปิดคู่ EG คู่หนึ่ง อีกหน้าหนึ่งแล้วกัน คู่ EG นะครับ คู่ EG เนี่ยก็มีแท่งขึ้นมาหน่อยนะมีแท่งขึ้นมาหน่อยแต่ลักษณะเนี่ยตอนนี้เขาจะให้กดขึ้นใช่ไหมครับ เขาจะให้กดขึ้นนะแต่กราฟเนี่ยยังอยู่ใต้เส้นอยู่นะครับซึ่งลักษณะนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่ อ๋อตรงนี้เป็นไม้2แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูอีกสักพักแล้วกันฮะคือลักษณะของตัวกราฟเนี่ย มันแบบออกแนว sideway แล้วก็ไม่เลือกทิศทางนะครับซึ่ง ตรงนี้นี่ก็คาดเดายากอยู่นะ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยผมก็จะไม่เข้านะครับเอาให้ชัวร์ๆดีกว่าเนี่ย เรามีสิทธิ์เลือกในจุดที่ win rate สูงๆนะครับ เห็นไหมครับจบแบบเนี้ย แบบจบแบบเนี้ยคือแบบเหมือนกับมันก็จบเสมอเลยอ่ะ ยังต้องลุ้นแท่งต่อไปนะครับเห็นไหมครับ ตัวซิกเนี่ยยังเป็นแดงอยู่นะครับแล้วก็ยังต้องลุ้นให้ขึ้นอยู่นะ ซึ่งดูลักษณะแล้ว เอาแล้วเริ่มแล้ว เริ่มโดนแล้ว